นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่อง บารมีนักบุญพเนจร หรือนักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรมา ตามอัตภาพ ของนักบุญพเนจร ก็อากาศร้อนครับพฤษภาคม ก็จะก้าวเข้ากลางพฤษภาคมแล้ววันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม อากาศร้อนจัด ก็หวังว่าโควิด สิบเก้าจะตายทั้งหมด แล้วก็ประเทศไทยจะรอด จาก มหันตภัยไวรัสร้ายนี้นะครับ ก็ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะมีข่าวดีว่าจะคลายล็อกโควิด สิบเก้าหรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับผม ก็ คลิปคลิปนี้ผมก็จะมาตามเรื่องราวข่าวใหญ่ต่อให้นะครับ ข่าวที่ ครูห้าคน แล้วก็ศิษย์เก่าอีกสองคนนะครับ ลุม ข่มขืน อ่า ลุมโทรม เด็กผู้หญิงสิบสี่ กับสิบหกครับ ในจังหวัดมุกดาหารนะครับผม อ่าเดี๋ยวเอ่ยชื่อโรงเรียนเพราะว่าข่าวเปิดเปิดชื่อโรงเรียนมาแล้วก็คือ อ่าโรงเรียนดงมอนวิทยาคมนะครับ อ่าอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ก็มีข่าวใหญ่ สะเทือนวงการครูครับ ก็ ห้าครูครับ กระทำชำเรา อ่า เด็กนักเรียนม สอง กับม สี่ นะครับ อ่าก็เป็นเรื่องที่น่าสลดใจสำหรับวงการครู อันนี้ก็ พูดไม่ถูกครับ แล้วก็ชาวบ้านอ่าชาวบ้านที่ อยู่ อยู่ละแวกอ่าโรงเรียนดงมอนดงมอนวิทยา วิทยาคม จังหวัดมุกดาหารนะก็ นักเรียนที่เป็นนักเรียนหญิงก็ผวาขวัญผวาครับอ่าจากข่าวที่เกิดขึ้น ก็ขวัญผวา นักเรียนหญิงที่เป็นนัก นักเรียนเด็กผู้หญิงนะครับ ก็ผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่กล้าไปโรงเรียนนะครับ <laughs> พ่อแม่ก็ผวาไปด้วยคือไม่กล้าให้ลูกไปโรงเรียน แล้วเด็กนักเรียนบางคนก็ออกมาบอกว่า คือขอเปลี่ยนครู ครูสอนเนี่ย เป็นครูผู้หญิงได้ไหมไม่อยากได้ครูผู้ชาย เพราะว่ากลัวครับอ่า เพราะว่ากลัว กลายเป็นกลัวครูไปเลยทีนี้ กลายเป็นกลัวครูผู้ชาย ผมก็เป็นผู้ชายครับ ก็ไม่น่ากลัวหรอกครับ เพราะว่า ผู้ชายมันก็มีทั้งคน คนดีและไม่ดีคนเลวและไม่เลวนะฮะ ก็ให้ดูให้ดี เพราะว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเฉพาะบุคคล อย่างไอตัวครูห้าคนเนี่ย และไอ้สองศิษย์เก่าเนี่ย สองศิษย์เก่าอ่าโรงเรียนดงมอนวิทยาคมเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอ่า ผู้ที่จิตใจวิปริต อ่าชอบเซ็กหมู่ หรือชอบเซ็ก ชอบเซ็กที่เป็นหมวดหมู่เพราะว่ามันตื่นเต้นดีอะไรประมาณนี้ ก็ ผมก็ จะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ก็คือการที่คนเราเนี่ยมีสภาวะจิตไม่ปกติ แล้วก็มีความชอบที่ แปลกแหวกแนว อย่างเหมือนไอ้ครูห้าคนแล้วก็ไอ้สองศิษย์เก่าเนี่ย คือมันลุมโทรมผู้หญิง เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ต้องเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะครับไอ้พวกนี้คนที่มันเป็นโรคจิตเนี่ย มันจะต้องเน้นที่เด็กผู้หญิงอ่า เพราะว่าคือหนึ่งจิตมันชอบมันชอบเด็กอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะดูพวกหนังเอ็กญี่ปุ่น ที่มันเป็น เด็กนักเรียนผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนอะไรประมาณนี้ ก็คือไอ้พวกนี้มันก็อาจจะดูหนังพวกนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นความชอบและความวิปริตของมันอะไรประมาณนี้ อ่าก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ก็ ชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นประชาชนในประเทศไทยแล้วก็ ตัวของ ผู้คนในจังหวัดมุกดาหารเอง ที่เป็นครอบครัวที่ มี เด็กผู้หญิง ที่ยังเป็นนักเรียนอยู่ระหว่างไอ้มหนึ่งมสองมสามมสี่เนี่ย ก็ เกิดผวามีความกลัวครับ เพราะว่าเหตุเกิดที่โรงเรียนดงมอญวิทยาคมจังหวัดมุกดาหารนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่ หรือเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยแหละ เพราะว่ามันมีครูเข้าไปเกี่ยวถึงห้าคน แล้วก็ รุมโทรมหรือกระทำชำเราเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่กับสิบหกด้วย อ่าทีนี้จากข่าวที่เปิดเผยมา ก็ มันมีเด็กผู้หญิงอายุสิบหกเนี่ยได้ออกมาพูดว่าก็คือ มันเป็นเรื่องจริงที่ เด็กมันคงไม่โกหกหรอกครับ มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าถ้าไม่มีข่าวแม่ก็ไม่รู้ตัวแม่เองก็บอกงั้นนะครับ ก็เด็กผู้หญิงสิบหกเปิดเผยว่าคือ มีครูสามคนที่ ลุมลุมโทรมเขาอะไรประมาณเนี้ย มีครูสามคน ก็ นัดแนะแล้วก็ข่มขู่เขาว่า จะไม่ ให้เลื่อนชั้นไม่ไม่ตัดเกรดให้อะไรประมาณนี้แล้วก็ข่มขู่บังคับข่มขู่เขาอ่าแล้วก็นัดแนะให้ไปที่โรงเรียนอ่า ก็มีบ้านพักครูแล้วก็ตาม สถานที่ในห้องพักครูอะไรประมาณนี้เขาก็ ให้สัมภาษณ์มานะครับ แล้วก็ เหตุที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดกับนักเรียนสองคนก็สิบสี่กับสิบหก แล้วทีนี้ทางตำรวจก็คือมันเป็นคดีใหญ่ครับ อ่ามันเป็นคดีใหญ่และ คดีอุกฉกรรจ์อะไรประมาณนี้ คดีใหญ่และคดีอุกฉกรรจ์ กลายเป็นว่า คดีนี้ต้อง คือ ผู้การภาคสี่ต้องลงไปดูเองครับต้องลงไปดูเอง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินมา มันมีตู้ ตู้แบ่งปันสุข ตัวนี้หยิบ
หมดแล้วเหลือแต่น้ำ
มีเหลือแบ่งปันให้ผู้อื่นอ๋อเป็นน้ำใช่ไหมฮะอ๋อ
เหลือแต่น้ำมีมีทุกอย่างแหละพอดีหมดแล้วไง
อ๋ออ๋อมันหมดแล้ว
ผมเพิ่งเอาน้ำมาใส่กัน
อ๋อ โอ้พี่เขาพี่เขาใจดีมากครับ
ขับแท็กซี่นี่แหละ
โอเคครับโอ้พี่เขาขับแท็กซี่นะ ก็ใครได้ชมช่อง YouTube ก็ดูครับอ่าตู้แบ่งปันน้ำใจ
น้ำมงน้ำมันหมดแล้วเอาไปหมดแล้วมามงมาม่าเดี๋ยวหาเติมใครมีจิตศรัทธาก็มาใส่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคผมขอ อ่าผมขอน้ำขวด
ถึงได้เลยครับตามสบาย
อ๋อเขาจะเนี่ยเป็นตู้ปันน้ำใจครับตู้ปันอ่าตู้ปันสุขสมุทรปราการนะมันก็มีเรื่องดีๆที่คนนะ
ศาลาหมู่เขาอ่ะหมู่ห้า
อ๋อของหมู่ห้านะครับโอเค
วัดด่าน
อ่าวัดด่านสำโรงของหมู่ห้าอ่าครับ ก็ ง่ายๆครับ คือนี่เป็นน้ำใจจากคนไทยเป็นตู้ เป็นตู้เป็นตู้กับข้าวครับเดี๋ยวเอามาทำอ่าตรงนี้
มีทุกอย่างหมดแล้ว
อ่ามีทุกอย่างอ๋อตู้ปันน้ำใจมีทุกอย่างเลยอ่า
เดี๋ยวมาใส่ใหม่ เดี๋ยวหาวิ่งก่อน วิ่งหาตั้งมาใส่ใหม่
เออ เออเจ้าพี่นี่ใจดีมากเลยพี่แท็กซี่นี่ใจดีมากเลยบริการดีมากเลย
ซื้อมาใส่ใหม่ มีเพื่อนฝูงอยู่ประมาณเจ็ดแปดพัน
อ๋อก็ดูแลให้ดี
ร่วมกันเก็บซื้อใส่
อ๋อ
บริจาคแบ่งปันกันไป
อ๋อพี่เขานี่ดีมากเลยครับ
ช่วยเหลือยาม ตกยาก
อ๋อตามตกยากฮะ ก็เดี๋ยวเล่าต่อครับจากข่าวที่เกิดขึ้น ก็ ทีนี้ก็ เด็กที่โดน รุมโทรมสิบสี่กับสิบหกเนี่ย ก็เด็กสิบหกก็ได้มาเปิดเผย ตามรายละเอียดที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ทีนี้เด็กสิบหกเนี่ยก็ไม่กล้าไปโรงเรียนเพราะว่ากลัว อ่ากลัวหลายๆอย่างกลัวอิทธิพลกลัวอะไรด้วยแล้วกลัวกลัวเรื่องที่แบบคือพอเรื่องมันดังในโรงเรียนแล้วเด็กก็อายครับรู้สึกว่าจะอยากจะย้ายโรงเรียนไปอะไรประมาณนี้ อ่าก็น่าสงสารเด็กนะครับอ่าทำยังไงได้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วความอายนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าไหนไหนจะ คนที่มองเด็กด้วยอะไรด้วยเนี้ยเด็กก็ไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วครับทั้งสิบสี่ สิบหก อะไรประมาณนี้ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ ค่อนข้าง เลวร้ายสำหรับ สำหรับไอ้บางคนนะฮะอ่าเหตุการณ์ค่อนข้างเลวร้าย แล้วก็ทีเนี้ยอ่าต่อครับคือตำรวจก็ <laughs> ได้ลงไปพื้นที่ในโรงเรียนหลายครั้งแล้วก็รอบนี้ก็ลงไปจัดหนักเลยครับรอบนี้ ก็ลงไปในพื้นที่โรงเรียนอ่า เข้าไปค้นค้นบ้านพักครูอ่าของครูสองคนก็คือ อ่าบ้านพักเดียวกันนะครับแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามคนละห้องกันก็คือครูวิพจน์ ครูวิพจน์ที่สอนคณิตศาสตร์อ่าตัวละครหลักเลยนะครับครูวิพจน์ที่สอนคณิตศาสตร์แล้วก็ครูยุทธนาเนี่ยสอนคอมพิวเตอร์ เพราะว่าสองคนเนี่ยกระทำเยอะมากกว่าคนอื่นอ่าในแก๊งเจ็ดคนอ่ากระทำบ่อยแล้วก็ทำเยอะแล้วก็แบ่งปันกัน อ่าแบ่งผู้หญิงอ่าเด็กน้องอายุสิบ สิบสี่อ่ากับสิบหกกันอ่าสลับกันไปกันมาอะไรประมาณเนี้ย อ่าก็ ครูวิพจน์เนี่ยน่าจะเป็นอ่าครูที่ปรึกษาด้วยอะไรประมาณเนี้ย อ่าก็ วิพจน์เนี่ยเขาก็ อ่าเมียเขาก็ตั้งท้องครับอ่าแล้วก็ลูกเขาก็ยังเล็กสามขวบ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำ แล้วเขาก็ได้เอ่อเล่าความจริง แล้วก็สารภาพให้กับพี่ชายเขาฟังเพราะว่าพี่ชายเขาเป็นคนเปิดเผยเปิดเผยให้ฟังนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าเกิดขึ้นกับสังคมไทยสภาวะสังคมนะครับ ก็ตำรวจได้เข้าไปเอ่อได้เข้าไปหาพยานหลักฐาน ก็ไปพบอ่า นิติวิทยาศาสตร์ก็ไปด้วยก็ไปพบพวก พวกขนพวกอะไรต่างๆ ดี เอ็น เอ อะไรไปหา ดี เอ็น เอ อะไรประมาณนี้แล้วก็หลักฐานพยานหลักฐาน แต่สำคัญก็คือหลักฐานสำคัญที่ตำรวจไปพบเนี่ยมันก็จะเป็นคลิป อ่าคลิปของผู้ต้องหาคลิปของผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนก็ไปเจอคลิปแล้วก็คัดมาจากปอทด้วยคัดมาจากไอตัวโทรศัพท์อ่าแล้วก็แชทก็คือหลักฐานครบครับมีแชทมีอะไรล่อลวงเด็กไปแล้วก็ข่มขู่อ่าล่อลวงให้เด็กไปมีทั้งกลางวันและกลางคืนเวลาพักเที่ยง อ่า อันนี้น่ากลัวครับ คือมันเป็นคือต้องบอกให้ตรงว่าคือเป็นกระบวนการจัดหาอ่าแต่ทีนี้ อ่าข้อหาที่ตำรวจแจ้งเนี่ย ข้อหาอันดับหนึ่งก็ที่ตำรวจแจ้งก็คือ อ่ารุมโทรมหญิง อายุต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับอ่า แล้วอ่าถ้าเป็นครูที่ปรึกษาก็โดนไปด้วยก็คืออ่าข่มขืน อ่าข่มขืนเด็กในอุทธรณ์ที่ตัวเองดูแลนะครับอ่าแล้วก็ทีนี้อ่า จากไทม์ไลน์ที่ตำรวจอ่าได้สอบสวนมานะครับ ก็ ครูตอนพาเด็กเด็กไปหลับนอนด้วยเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ย จะให้อ่า คนละสองสามร้อยอะไรประมาณนี้ให้คนละสองสามร้อยอ่าก็คือตัวเนี้ยอ่า ให้แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปเอาเด็กไปหาเงินนะฮะอ่าแต่ก็คือให้เวลาไปหลับนอนด้วยอะไรประมาณเนี้ย อ่าเวลาไปร่วมมีสัมพันธ์สวาทด้วยก็ให้ แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่ามันก็ไม่เข้าข่ายไอ อ่าไม่เข้าข่ายการอ่า ไม่เข้าข่ายการค้ามนุษย์อะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้า เอาไปให้คนอื่นแล้วไปรับเงินจากคนอื่นมาเนี่ย อ่าแล้วก็มาแบ่งให้กับเด็กเนี่ยก็คือเข้าข่ายการค้ามนุษย์อะไรประมาณแต่ตัวนี้ไม่เข้าข่ายการค้ามนุษย์อ่าเป็นการให้ด้วยเสน่หาอะไรประมาณเนี้ยอ่าตัวนี้ก็ อ่าข้อหานี้ก็อาจจะไม่โดนนะครับอ่าอันที่สองเนี่ยคืออ่าข้อหาพรบคอมพิวเตอร์อ่า ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย คือตัวครูเนี่ยอาจจะไม่โดนถ้าคลิปนั้นไม่เผยแพร่ในโลกออนไลน์นะฮะ ถ่ายคลิปไว้อ่าเฉยๆแต่ไม่ได้เผยแพร่ในโลกออนไลน์ ก็ข้อหาในคอมพิวเตอร์ก็จะไม่โดนอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ อ่าสำคัญที่ ตำรวจก็ต้องเร่งหาพยานหลักฐานอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ในสังคมไทยก็ คือระทึกกับเหตุการณ์ที่เกิดเรื่องราวเรื่องนี้ ก็ผมตามข่าวมาประจักษ์พยานมันมันชัดเจนครับอ่าผมก็ได้เปิดหน้าให้แล้วก็คือประจักษ์พยานมันชัดเจน คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ย จะอ้างข้อหายังไงก็ช่าง แต่ในทางนั้นเองก็ เด็กอายุสิบสี่ สิบหกเนี่ยสิบสี่นี่มันเป็นผู้เยาว์ฮะแล้วก็สิบหกเนี่ยมันเป็นเด็กอายุไม่เกินสิบแปด ทีนี้การจะล่อลวงหรือบังคับข่มขู่เนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายแรงก็คือบังคับขืนใจผู้อื่นนะครับอ่าบังคับขืนใจผู้อื่นแต่ข้อหานี้มันหนักเพราะว่าทนายก็ได้เปิดเผยมาว่าข้อหานี้มันถึงขั้นประหารชีวิต ไอ้ข้อหาที่อ่ารุมโทรมอ่าหญิง อายุต่ำกว่าสิบห้าปี เพราะเด็กยังเป็นผู้เยาว์อยู่อ่าทีนี้มันก็จะเป็นข้อหาหนักถึงขั้นประหารชีวิต ไหนจะข้อหาอื่นอีกอ่าจากพยานหลักฐานข้อหาอื่นอีก แล้วในสังคมไทยเองพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็เป็นว่าคือเรื่องนี้มันเกิดกับ อ่าครู ผู้เป็นครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนศิษย์เนี่ย มันน่าจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเยอะอ่า ดังนั้นถ้าเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นกับใครหรือผู้ใด ใน ประเทศไทยเราเองเนี่ย ให้แจ้งต่อพ่อแม่หรือแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง เพราะว่าหนึ่ง หาก ครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาสอนแล้วได้กระทำเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เลวร้าย อ่า เพราะว่าลูกศิษย์ ครูกับลูกศิษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เลวร้าย ต่อให้สมยอมหรือไม่สมยอมในฐานะที่เขาเป็นเด็กอ่าตัวนี้มันมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายแต่บางทีเด็กที่โดนกระทำอาจจะไม่กล้าบอกพ่อแม่หรืออะไร เพราะว่า อ่าคือเกิดความอายอายที่โรงเรียน แล้วก็เกิดความกลัวอะไรไม่กล้าบอกใครอะไรประมาณเนี้ย อ่ากลัวจะโดนทำร้ายกลัวจะสอบตกกลัวจะอะไรครูจะให้ตก อ่า พ่อแม่ก็พึงควรดูแลและ และดูแลลูกอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้น สังคมไทยที่มันเกิดเรื่องราวตัวนี้ คือมันเป็นข่าวดังนานนานน่าจะนานเป็นเดือนๆนะครับ แต่เราจะทำยังไงได้ในเมื่อเหตุที่มันเกิดมันเกิดกับครูทั้งห้าคน แล้วก็กับเด็กนักเรียนเด็กผู้หญิงด้วย อีกถึงสองคนอะไรประมาณนี้ เด็กสองคนนั้นก็ น่าจะยังไม่ไปโรงเรียนนะครับเพราะก็เกิดความอายเพราะว่าข่าวมันสะพัดไปทั่วโรงเรียนจากไทม์ไลน์ข่าวเขาก็บอกว่าเรื่องราวซุบซิบพวกนี้เด็กนักเรียนที่ดงมอนวิทยาเนี่ย ที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ย ได้ยินข่าวซุบซิบนี้มานานแล้ว แต่ก็ คิดว่ามันไม่น่าใช่เพราะว่าคิดว่าครูห้าคนเนี้ย อ่าเป็นคนดีเพราะว่าอัธยาศัยดี ก็หยอกล้อกับเด็กอ่าก็อาจจะทำการเรียนการสอนไปตามปกติแล้วเขาก็สอนดีด้วยอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าคือเป็นเรื่องสะท้อนใจ อ่าแต่พี่พุทธนี่หนัก เพราะว่าเมียท้องท้อง ท้องอยู่แล้วก็ลูกลูกอีกคนนึงก็ยังสามขวบ ก็เป็นโจทย์ของสังคมที่เป็นโจทย์ใหญ่ แล้วเมียก็รู้สึกเสียใจร้องห่มร้องไห้แทบจะใจจะขาด เพราะว่า เขาก็มีลูกเล็ก ก็ไม่น่าทำถึงขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ ผมได้วิจารณ์ข่าวไปเรียบร้อยแล้วก็ตามไทม์ไลน์ครับ ก็ผิดจริง มาจากพยานหลักฐานครบกล้องวงจรปงวงจรปิดอะไรครบ ก็ขอให้สังคมพึง ควรระลึกไว้และดูแลคนในครอบครัวด้วย พ่อแม่เป็นสำคัญมากที่สุดครับดูแลในครอบครัว นะโมพุทธายะสาสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดีจงทำดี สาธุ